สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานเรียบร้อยครับ วัดหนองไผ่ วาปีปทุม มาไหม วันนี้ มื้อนี้เจอกันอำเภอเบญจลักษ์ครับ จังหวัดศรีสะเกษ 240 กิโลพี่น้อง เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ต้องเดินทางไกลครับ มา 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 นี่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผม
โอ้ ผู้ใหญ่ใจดี
เดี๋ยวก่อนเนาะ
เอาไก่มาให้
มันก็เป็นแผนตัวเนาะ ก็ต้องรอให้คนกินอิ่มก่อน
ลุงรัด ลุงรัด โอ้ ยาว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  ระวังนะมึง เออ
พวกเกิดเยอะ
ยาวมาทางพี่ ยาวมาทางพี่
ต้มภาพยนตร์รอบเช้าอ่ะ
ต้มหนัง
โอ้
ต้มภาพยนตร์
เอาแบ่งคุณนะ
ไปให้คุณจักสองห่อ
แบ่ง บ่กินขาไก่
ไม่ เอาไปจักสองห่อเลย
มา มา
มา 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 เอาเด็กน้อยทุกนั้นไปได้เบิด
ไปโจ้ครับ
ฮะ
เอาบ่นะ บ่มีน้ำใส่ได้
ว่าเลียไว้ให้กันพร้อมเด้อ
บ่ บ่ เด้อ เด้อ
เดี๋ยวไก่ไปให้มันนะ
ไว้ถุงนะ ไว้
แท็กซี่หาไหม
เดี๋ยว นี่เอานี่ เอาสักห่อละ ถือมาตั้งแต่
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
มันยังวะ
เอาให้ยามใดก็ลืมยามนั้น
ถือมาแต่ไส
ว่ามันคนละภาษาว่ะ พระเจ้าว่ามันคนละภาษาละ
มันหมูหรือเนื้อ
อะไรก็กินเหมือนเดิมเนี่ย
มากนะ
เจ้าแก่เนาะ แต่ผมวางอยู่เลยนะ ผักหลายเนาะ เนี่ยผมวางไว้
กินได้หลายไปใส่แห้งมาน่ะ เฮ้ย เป็นลมหน้ารถเขาอีกเนี่ย เข้าโรงพยาบาลอีก
จนซีดเนาะ
มีเบิ้ลบ่
ถ้าเป็นตายกินอยู่หรือพี่เกมอ่ะ
เฮ้ย มันมีเบิ้ลบ่ กูถามนะ
พี่เกมเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
นั่นปะ
เกมครับ
ต้องเบิ้ลว่ะ ถ้าเงียบเงียบๆ อะ
จับได้ว่าอีน้อยๆ ของเขานุ่มไม่ง่ายมาหามัน
ถามว่ามีเบิ้ลบ่ เงียบกริบนี่แสดงว่าต้องเบิ้ล
เอาเฮ้ย ผู้ใดลืมสบู่ยาสีฟันวะนะ เชียน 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 ของผู้ใดนะ
บ่รู้พี่
ห่วย
มันคือหยัง
สบู่แปรงสีฟัน ยาสีฟัน จุด ของสังกะสีบ่วะ เอาอีพ่อจะยิ้มแล้วดิ ไปยิงเหล็กด้านข้างครับ ไปเกาะต้นไม้ นี่อาศัยรถ ท้ายรถป้าวัน ยืนยิงครับ
ก็แห้งดีง่ายบ้านเรา
โอ้ สุดยอด สุดยอด
หัวน็อตขาดไหม
เออ
ตัวน้อยนั่นน่ะ
เออ เออ เดี๋ยวไปซื้อรุ่นนี้แหละ กลับไปไว้บ้าน
เขาท่า
ชอบ ชอบ ชอบ
จืดจืดจืดเลยวะ
น่าได้เอาค้อนเอาหยังมาทุบให้มันเข้าเหลี่ยมเข้าลายเนี่ยเนาะ
เขาเลย
เออ เอา
ปักเลย
เอา เออ เอาเร็วๆ เขาเหลือกับข้าวไว้อยู่ดอก
ก็ถึงละ
ทำจะได้รีบไป ถึงสุดก็เอาลวดฮัดไว้อีกกันเพียงล่ะ
มันบ่ตรงกับเหล็กอันนี้ มันมีเหล็ก เห็นบ่ เห็นแนวเหล็กมันบ่
เข้าได้อีกอย่างน้อยนึงก็รอแล้ว
บ่มีความเป็นช่างเลย โอ้ย นี่ยืมมือก่อนนะ
เออ ถ้าไม่ถูกด่านี่ไม่ดีขึ้นเลยนะ เออ เข้าท่าว่ะ
ปรับสามระดับนะ
มันล็อกเร็วเกินเมื่อกี้นะ เออ เออ ดีว่ะ โอ้ มันกระแทกพร้อมด้วยเนี่ย
ขาดอีกละ
ขาดเลยว่ะ
โอ้ย เต๋เอ้ย เสียดายเดี๋ยวป่ะ
น้อยเดียวเลย
เอาข้างๆ แล้วน็อตเหลือหลายยืนป่ะ
ได้ได้
เหลืออีกห่อนึงป่ะ
เอา ทำดี วันหลังฝากยิงรถตะอ้วนหน่อยไปแล้วป่ะ <laughs> หายดอก ป๋องแปงอะไรก็ว่ากันไป โอ้
โอ้ย
เว้าฮอดบ่ได้เลย มือไม้อ่อนละ จะเอาทีเดียวจบหรือจะไปแบบนี้ก่อน
จบเลย จบเลย มันดีกว่ามันแนะนำเฮ็ดทีหลัง
เอ้า ตอนนี้มันก็เข้าไปหลายแล้วดิ ก็เฮาเสียเวลา 5 นาที 10 นาที มันแล่นได้หลายโลดิ มันนี่ไกลแล้วดิ มื้ออื่นเฮามายิงอีกสองตัวนี่ก็ได้ ถ้ามื้ออื่นงานบ่ไกล สองตัวสามตัว พอไว้ก่อนดีกว่า
ยิดตำรวจนะ
เอา ให้อีกตัวหนึ่ง นั่น
ตัวนี้ ตัวนี้บ่ได้ กดเข้าไปแห้งเลย
เออ มื้ออื่นบ่ไกลแม่ เออ วารินใกล้ๆ กัน มื้ออื่นน่ะเฮ็ดได้สบายๆ เลย
ไกลเลย
สมไรใช่ เปิดแห้งๆ มา เอาตัว บ่เอาตัวนั้นนี่เลย
ได้แล้ว ครับ
เอาละ
มื้อเนี่ย เอ้า ผมเบิ่งในนั้นคือเกษตรสุวรรณว่ะ แม่น
มา หนู
เอาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ เดี๋ยวจะไปกินข้าวอีก แม่น ครับ แล่นได้อยู่เส้นนั้นก็ได้ โอ้ย ขี้ลายดอก
มันบิดอ่ะ มันบิดอ่ะ เออ
ด่วนๆ เลย ด่วนๆ เลย
เอาเร็วเร็วเร็ว สามัคคีคือพัง ว่าแบตเมิด
ปลาประดับ
โอ้
หัวขาด
เอา เฮาเอาลูกแค่เฮาเองก็ได้ เอาเข้าไปแล้วก็ทำใดทำหนึ่งก็พอ
พอ พอ พอ
เออ ฮู้จัก
เลย คือหยุดเลย
ทางสายกลางเนี่ย
รถมาหน่อยนะ
เออ พอแล้วปะ กินข้าวอีกปะ
ว้า คือเก่งหรือวะ
เออ มาเร็วๆ เร็วๆ กินข้าวเร็ว แต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ